สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำ pickacard ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบหายไปเนี่ยเขาเกลียดเราหรือยังเขาลืมเราหรือยังมันจะแบบ ถ้าคนฟังคนเลือกต้องค่อนข้างที่จะ ใจแข็งนิดนึง แล้วก็ เตรียมพร้อมที่จะ move on มาได้แล้วในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ว่าผลการทำนายจะเป็นอย่างไร จำไว้เสมอว่าการเล่น pickacard เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ อาจมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ว่าดูแล้วเอามาจิตตก เป็นการดูเพื่อที่คลิปนี้มันเหมือนแบบเป็นการดูเพื่อที่จะให้เราก้าวไปข้างหน้ามากกว่า นะคะ เลือกที่จะ move on หรือว่าเลือกที่จะรอ พอฟังผลคำทำนายแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมี 3 ทีมแบบเดิมทีม A ทีม B ทีม C เดี๋ยวปันจัดหน้าไพ่ ให้เลือกกันนะคะ เดี๋ยวปันจะถ่ายรูปหน้าไพ่ให้เลือก ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ อาจจะเป็น 3 ตัวเลือกนะคะ 1 A B แล้วก็ C นะคะ เวลาทำสแตมป์เดี๋ยวปันลง ไว้ที่รายละเอียดข้างล่างคลิปให้นะคะ นึกถึงหน้าของคนคนนั้นที่เราอยากจะถาม พร้อมกับหัวข้อที่ว่า เขาเกลียดเราหรือยัง เขาลืมเราไปหรือยังนะคะสำหรับคนที่ ไม่ได้ติดต่อกันแล้วเขาหายเงียบไปค่ะ ปันให้เวลาเลือก5 วินาทีนะคะ เลือกกันได้แล้วนะ นี่ขอดูตอนนี้พลังงานของเขา energy ของเขา เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ energy ของคุณนะคะ ทีนี้ขอเปิดของเขาก่อนพลังงานของคนคนนั้นที่คุณทีม A นึกถึงเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เขาคนนั้นที่คุณทีม A นึกถึงเป็นอย่างไรบ้าง The Fool สองดาบ Two of Cups The Wheel of Fortune The Hermit อันนี้เป็นพลังงานของเขานะคะ ปันต้องบอกก่อนอ๋อปันลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิป มันเหมือนกับแบบว่าคนที่เราไม่รู้ข่าวคราวแล้วเขาบล็อกเราเขาหายเงียบ หายไปประมาณเดือนนึง2 เดือนอะไรอย่างนี้จะเหมาะนะคะ จะเหมาะกับ อันนี้มากกว่าไม่ใช่ว่าเป็นการงอนเป็นการทะเลาะกันนะ ลืมบอกตอนต้นคลิปเดี๋ยวต้องไปบอกทีม B ทีม C ด้วย แบบเราขาดการติดต่อกับเขาไปแล้วเขาเงียบหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เงียบแค่วันสองวันนะ เป็นเดือนเดือน เรามาดูกัน ทีนี้ขอดูพลังงาน energy ของคุณหน่อยนะคะ energy ของคุณทีม A The Hangman Temperance Queen of Cup 6 ดาบ Ten of Pentacles คุณก็เหมือน คุณก็ปลงได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ คุณทีม A อะจากการเงียบหายไปของเขาเหมือนเกิดปัญหา ขึ้นระหว่างคุณกับเขาการ ความคิดเห็นที่มันไม่ ตรงกัน ทีนี้มาดูของเขากันก่อน ตอนนี้เหมือนเขาแบบว่ากำลัง healing กำลังแบบ พักฟื้น กำลัง เยียวยา ตัวเองอยู่ ตอนนี้เขากำลังก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้าโดยที่ ไม่อยากที่จะหันหลังกลับมาอีกแล้ว เป็นการเพิกเฉยไปแล้ว แล้วเหมือนตอนนี้เขาพยายามพัฒนาตัวเองทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาอาจจะมีรักครั้งใหม่เกิดขึ้น หรือว่า ไปรู้สึกดีกับ ใครใหม่แล้ว แล้วก็คิดที่จะอยากสานสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ แต่เหมือนการแอบชอบ อยู่อะ เพราะเขายังไม่กล้าที่จะเปิดเผยใจอยู่นะคะ ยังอยากใช้ชีวิตเป็น The Fool ยังอยากแบบว่ายังไม่อยากมีพันธะยังไม่อยากมีการผูกมัด เหมือนเป็นการถูกใจคนคนหนึ่งเฉยๆ ทีนี้ในส่วนของคุณเนี่ย ตอนนี้ก็เหมือนปรับตัวได้แล้วในระดับหนึ่งเริ่มปลงได้แล้ว เริ่มเข้าใจแล้วว่าที่เขาหายไปเนี่ย เขาไม่ได้อยาก ยุ่งเกี่ยวกับเราต่อ แต่ในใจลึกๆก็ยังห่วง ยังคิดถึง ยัง เฝ้ารออยู่ แต่เดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ย คุณจะทิ้งปัญหาที่มันมีอยู่ตอนเนี้ย ความคาราคาซัง ความแบบการรอคอยไว้เบื้องหลัง เพื่อที่จะพาตัวเองอะออกจาก หลุมดำเนี้ย หลุมแห่งการรอคอยเนี้ย คุณเองก็พร้อมที่จะ move on แล้วนะ คุณเองก็พร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่แล้วเหมือนกัน ทีนี้รอเหมือนรอคนเข้ามา ทีนี้ชาวทีม A เหมือนต่างคนต่างแบบ คุณเองก็ทำใจได้ระดับหนึ่ง เขาเองก็ ทำใจได้ระดับหนึ่ง แต่เขาเองเนี่ยไปเจอเหมือนไปเจอตัวเลือก เพิ่มเติม หรือว่าแอบไปชอบใครแล้ว แต่ตัวคุณยังเฝ้ารออยู่ เฝ้ารอ ในใจลึกๆยังเฝ้ารอให้เขากลับมา แต่เดี๋ยวอีกสักพักหลังจากที่คุณดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมว่าคลิปนี้จะมีผลอิทธิพลประมาณ 1-3 เดือนอิทธิพลของไพ่ คุณจะหันหลังละ แล้วคุณจะพร้อมที่จะ เริ่มชีวิตใหม่ เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ตอนนี้เหมือนช่วงปรับตัวปรับ สมดุลในจิตใจเยียวยาตัวเองเหมือนกันน่ะ คุณน่ะ ถือว่าเป็นคนแกร่งคนนึงนะ คุณเนี่ย ทีนี้มาดูว่าแล้วเขาเกลียดเราหรือยังนะคะ ตามหัวข้อ เขาคนนั้นที่คุณทีม A นึกถึงเกลียดคุณทีม A หรือยังสองดาบ Page of Cup Queen of Wands Nine of Pentacles King of Cup เขามีคนเข้ามาหาเขาค่อนข้างพอสมควรนะ มีคนเข้ามาให้เลือก มีช้อยเข้ามา เขาเป็นคนที่คนเข้าหาเยอะอยู่แล้ว ทีนี้ถามว่าเขาเกลียดคุณหรือยัง มันไม่ใช่ความรู้สึกเกลียด มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่อยากรับรู้แล้ว ไม่อยากรับ ไม่อยากรับ ไม่อยากเอาง่ายๆ ถ้าเปรียบเป็นภาษาพูดคุยก็คือไม่อยากอ่านไลน์แล้ว ไม่อยากติดต่อ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่แล้ว ทีเนี้ย คุณเองก็ควรที่จะ move on ออกได้แล้วนะ การเกลียดมันไม่ใช่การเกลียดหรอก กลับมาพูดคุยได้ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อม นะคะ ถามว่าจะได้กลับมาคบมาพูดคุยกันเหมือนเดิมไหม มีโอกาสไหม ราชินีถือดาบ สามเศร้า สามดาบ จะหายพินเซต การกลับมา ถ้ากลับมาพูดคุยมันจะ ก่อนหน้านี้ที่เงียบหายกันไปได้มีการเรื่องคบซ้อนไหมคะ มันเหมือนการคบซ้อนเกิดขึ้น แล้วก็มีปากเสียงกันพอสมควรนะ แล้วตัวเขาเลือกเองเลือกที่จะไป การกลับมาถ้ากลับมาคบกันมันจะเป็นรักซ้อน แต่ตัวเหมือนตัวคุณเองจะตัดสินใจได้ว่า ขออยู่คนเดียวดีกว่า ตามภาพหน้าไพ่ที่มองนะคะ อย่าลืมว่าการอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เป็นการอ่านแบบ เนี่ยไม่รู้กี่พันคนดู ทีม A ฉะนั้นมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อที่จะให้เรา move on ออกมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ขอคำแนะนำให้กับชาวทีม A นะคะ ขอคำแนะนำให้กับชาวทีม A ขอ3ใบนะคะ คำแนะนำให้ชาวทีม A หน่อย 8ไม้เท้า The Chariot อัศวินถือถ้วย ถ้าคุณ กล้าที่จะ move ออกมา จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณนะ แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น คุณจะไม่ต้องเหนื่อยที่จะต้องวิ่งไล่ตามใคร เขาจะชัดเจนกับคุณ เขาจะเดินหน้าลุยจีบคุณแบบ เขาพร้อมที่จะดูแล เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณ ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้คือดูแล คล้ายๆปันเคยพูดอยู่คลิปหนึ่ง ดูแลสวนดอกไม้ของตัวเองให้ดีแล้วผีเสื้อดีๆจะบินเข้ามานะคะสำหรับชาว ทีม A มันเป็นการดูหัวข้อนี้มันเป็นการดูอะไรที่มัน ต้องใจแข็งต้องเข้มแข็งนะคะจำเอาไว้อย่างหนึ่ง ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ดีค่ะสำหรับชาวทีม B นะคะ ลืมบอกตอนต้นคลิปคือการดูอันนี้จะเหมาะกับคนที่เขาบล็อกเราไปแล้วหรือว่าไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยกันเป็นเดือนแล้วนะ จะไม่ได้เหมาะกับแบบคนที่หายไป3วัน7วันอะไรอย่างนั้น มาดูกันว่า ตามหัวข้อเขาเกลียดเราไปหรือยังที่เขาเงียบหายไปเขาเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวทีม B นะคะเขาคนนั้นที่คุณทีม B นึกถึง ขอดูพลังงาน Energy ของเขาตอนนี้หน่อยนะเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมนะคะ ปันบอกไปแล้วว่าเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นอาจมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็บอกไปอีกทีย้ำอีกทีนึงว่าจะเหมาะกับคนที่เลิกคุยเลิกบล็อกกันไปแล้วอะไรเดือนนึงขึ้นไปแล้วนะ ไม่ได้แบบงอนกันทะเลาะกันจะไม่เหมาะ พลังงานของเขาคนนั้นที่คุณทีม B นึกถึงเป็นอย่างไรบ้าง7เหรียญ The Star The Hangman Page of Cup อัศวินถือดาบ ตอนนี้เหมือนเขาใช้ชีวิตอยู่ กับความนิ่ง ก็เขานิ่งจริงๆ เขานิ่งมาก นิ่งเหมือนคนปลง คนที่แบบ ยังไม่อยากรับรู้ ยังไม่อยากอะไรทั้งนั้น แต่ในความไม่อยากรับรู้ ความไม่อยากอะไรทั้งนั้น เขากำลังประเมิน กำลังคิด กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปดี เขามีการคิดที่จะกลับมาหาคุณด้วยนะ กลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด เขาอาจเคยทำผิดกับคุณหรือว่าเคยทำให้คุณเสียใจนะ แล้วเขาพร้อมเหมือนยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากบอกว่าคุณชิมบีเขาเหมือนจะกลับมาหาคุณแหละ <coughs> เขารอจังหวะและรอโอกาสอยู่ จะกลับมาก็กลัวไม่กล้า เหมือนได้แต่กำลังคิดอะ คือกำลังคิดอยู่นานมากแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งคิดได้นะ ทีนี้ขอดูพลังงานของคุณหน่อย 10ไม้เท้า 4เหรียญ 7ถ้วย จมูล คุณกำลังจะตัดเขาอะ อาจเพราะคุณคิดว่าหรือมีเหตุการณ์บางอย่าง อาจจะเป็นการนอกใจ การไม่ชัดเจน การที่อีกเขาคนนั้นที่คุณทีมบีนึกถึงอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกแล้วคุณไปร่วงรู้ หรือเขาไม่ให้ความสัมพันธ์กับความชัดเจนกับคุณสักที เหมือนการหวงความรู้สึกไว้กักความรู้สึกไว้ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็รอเขา คุณมีความกังวลว่า จะกลับมาไหม แล้วถ้ากลับมาจะทำตัวแบบเดิมไหม มันเป็นความกังวลใจของคุณเองเหมือนกันน่ะ เขาค่อนข้างทำให้คุณมีความทุกข์นะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะหายไป คุณก็กำลังจะตัดเขาเหมือนกันไม่ใช่ จะรอเขาอยู่ แต่อีกใจนึงก็รออยู่กลัวว่าตัดไปแล้วเขากลับมาอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นแล้วสำหรับชาวทีม B อย่าบอกว่า ตัดได้แต่ตัดให้ขาด ถ้ายังอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่จบไม่สิ้น ถ้าจะรอคือรอเลยเพราะคุณเหมือนมีความกังวลในใจแล้วมันทำให้ชีวิตประจำวันของคุณขาดความสุขไปด้วยนะ ดูแล้วเนี่ย ทีเนี้ยถ้าเขาจะกลับมา คุณก็ยังมีความกังวลใจอยู่ว่าเหตุการณ์เดิมมันจะกลับมาซ้ำไหม ตามหัวข้อของเรานะคะเปิดอันนี้เขาเกลียดเราหรือยังแต่ดูแล้วคือมันแบบ เขาคิดจะกลับมาจะ High Priestess เขาไม่เกลียดคุณหรอกค่ะ Page of Pentacles 9 ดาบ 7ขอโทษค่ะ9ไม้เท้า7ไม้เท้า เขาคิดจะกลับมาเขาคิดที่จะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งแต่การกลับมาครั้งนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน คือมันเหมือนทะเลาะกันไม่จบอะรอบก่อนหน้านี้ ถามว่าเขาเกลียดคุณไหมไม่เขาคิดจะกลับมาซะด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้จะกลับมายังไงเหมือนรอโอกาสรอจังหวะรอโอกาสการเริ่มต้นใหม่ เหมือนกำลังคิดทบทวนอยู่นะ7เหรียญเพราะเมื่อกี้ขึ้น7เหรียญใน energy ของเขาทีนี้ขอคำแนะนำให้กับคุณทีม B หน่อยค่ะ ขอคำแนะนำให้กับคุณทีม B หน่อยนะคะว่าควรที่จะ ทำยังไง6เหรียญ5ถ้วย ควีนถือเหรียญ กลับมาดูแลตัวเองค่ะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างมีความสุขทุกอย่างคุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องรอเขาฉะนั้นดูแล้วเขาอยากจะกลับมาก็ให้เขากลับมาแต่ณเวลานี้ก่อนที่เขาจะกลับมาหรือเขายังไม่กลับมาเนี่ยอยากให้คุณดูแลตัวเองให้ดีอย่าปล่อยตัวให้โทรม เอาความมั่นใจของคุณกลับคืนมาให้ได้ ตอนนี้คุณเหมือนคุณละทิ้งทุกอย่างคุณไม่ดูแลตัวเองเลยคุณได้แต่เฝ้ารอเขาแล้วก็เฝ้าถามว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา ฉะนั้นเมื่อคุณมีความมั่นใจในตัวเอง หยิบยื่นรอยยิ้มหยิบยื่นความสุขให้กับคนอื่นบ้าง อย่าทำแบบเนี่ยเห็นไหมเหมือนคนนั่งสิงกระต่าย กลับมาดูแลตัวเองค่ะ และเดี๋ยวสิ่งดีๆจะมาหาคุณนะคะ สำหรับชาวทีม B โอเคสรุปตามหัวข้อคือเขาเกลียดหรือยังก็ยังไม่เกลียดนะแล้วก็คิดที่จะกลับมาด้วยแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่คุณว่าคุณพร้อมที่จะให้โอกาส พร้อมที่จะให้อภัยไหม นะคะสำหรับชาวทีม B ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย นี่ค่ะมาต่อกันสำหรับชาว ทีม C นะคะ เขาเงียบหายไปเขาเกลียดเราหรือยังมันเป็นหัวข้อที่ ปันต้องบอกก่อนเหมือนปันลืมบอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็คือจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้คุยกันแล้วประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนหรือเขาหายไปแล้วไม่เหมาะกับคนที่ทะเลาะกันไม่เหมาะกับคนที่งอนกันได้ 3-4 วันอาทิตย์หนึ่งอะไรแบบนี้นะคะหรือว่ายังได้รับข่าวข่าวอยู่อะไรแบบนี้จะเหมาะกับคนที่เราแบบไม่ได้รับข่าวข่าวแล้วจบกันแบบไม่ค่อยสวยอะไรอย่างนี้มาดูกันว่าแล้วเขาคนนั้นเนี่ย เกลียดเราหรือยังขอดู energy ของเขาคนนั้นที่คุณทีม C นึกถึงก่อนนะคะ อัศวินถือเหรียญ7 ดาบ เขาคนนั้นที่คุณทีม C นึกถึงเนี่ยเป็นไงบ้างตอนนี้ energy ของเขา8 ดาบ 2 ดาบ ดาบทั้งนั้นเลยอ่ะเอาชั่งกิโลขายได้ไหม5 ถ้วย ทีนี้ขอดู energy ของคุณทีม C หน่อยนะคะ3 ดาบ 9 เหรียญ 1 ถ้วย Temperance อัศวินถือดาบ มันมีรักสามเศร้าเกิดขึ้นไหมในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย เป็นรักซ้อนเกิดขึ้นมา หรือตัวเขาเองเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะจริงจังยังไม่พร้อมที่จะโดน ผูกมัดเขายังไม่พร้อมอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง แล้วตอนนี้ทั้ง2 ดาบทั้ง7 ดาบ8 ดาบ2 ดาบ ก็5 ถ้วย มันไม่ใช่เกลียดแต่มันเป็นการที่ไม่อยากรับรู้ข่าวสารไม่อยากรับฟังอยากเดินออกจากแล้วหนี ทิ้งปัญหาไว้แบบนั้น ตอนนี้เขาเองก็มีความเครียดนะมีความแบบ เหมือนไม่อยากรับรู้แล้วอะ อยากหันหลังแล้วอยากที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเขา ส่วนตัวคุณเองเนี่ยมันเหมือนเกิดปัญหา ความรักไม่ชัดเจนรักซ้อนเกิดขึ้น คนอื่นมองว่าพวกคุณสองคนดูมีความสุขทุกอย่างแต่ตัวคุณเองรู้สึกว่าขาดความสุขไปนั่นก็คืออาจจะขาดความชัดเจนไป ตอนนี้ตัวคุณเริ่มที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเริ่มปรับสมดุลเริ่มปรับความเข้าใจเริ่มเข้าใจว่าทำไมเขาถึงหายไปแล้ว นะคะมันเป็น energy ของเขามันเป็นการหันหลังแล้วอะ ทีนี้ปันจะบอกนะดูแล้วอย่าเอาไปยิ่งดาวอย่าเอาไปยิ่งทุกข์ให้ดูเพื่อเป็นการ move on นะคะแล้วก็มันไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคนดูเป็นหนึ่งเป็นปันตีไป 1,000 คนสำหรับคนที่เลือกทีม C ฉะนั้นแล้วอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วเขาเนี่ยเกลียดคุณไปหรือยัง10ไม้เท้า4ถ้วย8เหรียญ7เหรียญ2เหรียญพูดคุยได้ แต่ถ้าการกลับมาคบกันเนี่ย การมีสถานะเดิมเนี่ย เขายังไม่พร้อมที่จะ กลับมาเป็นสถานะเดิมกลับมาพูดคุยแบบเดิมแต่ถ้าพูดคุยกันแบบ เป็นยังไงบ้างถามทุกสารทุกข์สุขดิบก็พอพูดคุยได้อยู่ ตอนนี้เขาเองก็มีเรื่องให้คิดหลายอย่าง เขาไม่ได้เกลียดค่ะแค่ อยากที่หันหลัง นะ สำหรับชาวทีมซี โอกาสที่เขาจะกลับมามันน้อยมากๆมันขึ้นแต่ดาบขึ้นแต่รักสามเศร้าขึ้นแต่ความเจ็บปวด ฉะนั้นแล้ว ทุกคนมีการผิดหวังทุกคนมีการเศร้าเสียใจกันหมด นะคะ อยู่ที่ว่า เราฮิวตัวเองยังไงถ้าเป็นปันเนี่ย พอฟังคำทำนายอย่างเงี้ยโอเค อาจจะมีเศร้าอาจจะมีแบบว่าผิดหวังนิดนึง ในสำหรับคนที่ยังทำใจไม่ได้ ควรทำยังไงอ่ะเรามาให้ไพ่ บอกกัน คุณก็เข้มแข็งอยู่นะ คุณก็ทำใจได้แล้วในระดับหนึ่ง คุณโอเค ฉันอยู่คนเดียวได้ ราชินีถือดาบ ควีนถือดาบออกเข้ามา คุณพร้อมที่จะตัดแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุข เชื่อไหมถ้าคุณอยู่คนเดียวจะมีคนเข้ามา พร้อมที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ต่อกับคุณนะ เพราะว่าอะไร แต่ตัวคุณก็เหมือนขอเลือกที่จะอยู่คนเดียวก่อนแหละ คิงกับควีนถือดาบมาอย่างนี้ คุณค่อนข้างเป็นคนเข้มแข็งนะ10ถ้วยขึ้นมา ขอให้คุณฮิวตัวเองให้ได้ แล้วความสุขความสมหวังมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ทุกเรื่องเลย การงานการเงินของคุณอาจจะดีด้วยถ้าคุณโสดแล้วคุณทำใจได้ โสดแล้วรวย อ่ะ ชาวทีม C ประมาณนี้ เพื่อที่จะรอรักครั้งใหม่เข้ามา ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ เดี๋ยวจะดูให้อีกทีนึงว่า ในเมื่อโสดแล้วรวยเนี่ย อ่ะ เราลองมาดูรวยให้คุณทีม C สักใบหนึ่งสิ ขอใบเดียว 2เหรียญเกิดขึ้นคุณจะได้ปากเป็นเอก ใช้ปากในการเจรจา ในการทำงาน ในการทำธุรกิจ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาจาก ธุรกิจหรือการงานของคุณด้วย แล้วเป็นคนดีด้วย ก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ รักตัวเองให้มากๆ ถ้าเขารักเราเขาจะไม่ปล่อยให้เรารอนะคะ สำหรับชาวทีม C ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย